ใช่พี่แจ๊ดป่ะ เอ้าใช่เว้ยใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
เดินเข้าได้เปล่า ทุกคนเดี๋ยวเราจะรอดูนะว่าถ้าพี่แจ๊ดเห็นมอสตัวจริงอะแล้วเขาจะจำมอสได้หรือเปล่า
ขอดูมือนักสู้พิโลกหน่อยเว้ย ผมชอบดื่มเบียร์ผมชอบดื่มเหล้าผมชอบดื่มเบียร์ผมชอบดื่มเหล้าผมชอบกินข้าวผมชอบกินเฮ้ย
ฝากช่องมอสลา101ด้วยฮะ
ทุกคนคะตอนนี้2 ทุ่มแล้วเอาละสิตื่นเต้นไหมล่ะใครจะตื่นเต้นกันแน่เดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้มอสเอาอะไรมาฝากพี่แจ๊สนะคะแล้วเดี๋ยวน่าจะประมาณเท่าไหร่กี่นาทีถึง
น่าจะประมาณอีกไม่เกิน5 นาที
5 นาทีถึง
เลยแยกนี้ไป
แม่งตื่นเต้นเว้ยอันนี้ตานะคะที่ใครอยากเห็นว่าพี่ตากล้องเป็นไงเนี่ยนะพี่ตากล้อง
ใช่หรอ
วันนี้ทีมงานนะคะนี่อันนี้น้องใหม่นี่น้อง นี่ใส่เสื้อมอสลา101มาด้วยเนอะ แล้วก็นี่ค่ะมีเพื่อนคนอันนี้เป็นผู้จัดการส่วนตัวค่ะจัดการทุกอย่าง
เป็นเซเลบของพิษณุโลกนะคะคนนี้
เซเลบ อันนี้ผู้จัดการแล้วก็น้องๆทีมงานและพี่ตากล้องนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกอยากจะบอกว่างานนี้เราตั้งใจจะเซอร์ไพรส์พี่แจ๊สใช่ไหมมอสก็มีคุยกับทีมงานเขาไว้นะเดี๋ยวเราลองโทรถามทีมงานก่อนว่า พี่แจ๊สมาหรือยังหรือว่ายังไง ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับพี่มอสนะ
อ๋อครับพี่
จ้าพอดีพี่มาอยู่เซ็นทรัลแล้ว
เดี๋ยวเขาแวะไปบ้านเพื่อนก่อนใกล้ๆครับแล้วเดี๋ยวเข้าที่งานแล้วจะโทรบอกครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวโทรบอกพี่นะโอเคได้เลย
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับน้องชื่ออะไรเอ่ย
ได้ครับ
น้องชื่ออะไร
ไอครับ
น้องไอซ์น้องไอซ์น้องไอซ์นะโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
เอาแล้วเราเตรียมกับน้องไอซ์แล้วนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่แจ๊สขอแวะบ้านเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งบอกว่าตรงนี้อะไรจุดจำหน่ายบัตรเฮ้ยจำหน่ายหรือรับ จะถามมัน โทษนะพี่ซื้อออนไลน์มาแล้วอะค่ะ
ขอบัตรค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะ 4 ใบนะคะ
ครับ
อันนี้ซื้อมาหรือยังคะ
ได้มาแล้ว ริดแบน4 อันเดี๋ยวผูกให้พี่ตากล้องก่อน ผมได้แล้วครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ดอลลาร์ไม่มาครับ
โอ้ไม่ ไหว <laughs> ดอลลาร์อยู่ LA โอ้แฟนคลับดอลลาร์งั้นเลยเนี่ยมีคนถามหาดอลลาร์
เอ๋ค่ะ
พี่เอ๋ทำไมเหงื่อซกขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ร้อนมากเลย
อ๋อนึกว่าโดนน้ำสาดไม่ใช่นี่เหงื่อ
ยัง ไม่ได้โดนน้ำใช่นี่คือเหงื่อเหงื่อจริง
ซอกได้จากเหงื่อนะ ค่ะแล้วนี้พี่
ก้อยค่ะใช่ค่ะ
ก้อยนะคะแล้ว
พี่โอครับ
พี่โอนี่อันนี้เหงื่อหรือน้ำ
<laughs> น่าจะเหงื่อ
<laughs> ด้วยค่ะ
อยากให้คนได้ซึมซับบรรยากาศวันสงกรานต์อีกรอบนึงอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ
วันไหลพี่โลกเหรอ
ยังไม่เต็มที่อะไร ไหลคือเหงื่อไหล
ไห
เหงื่อไหลด้วย
ลตอนนี้เราก็จะไหล <laughs> เราตั้งใจจะมาทำเซอร์ไพรส์แจ๊สเพราะปกติมอสจะอยู่อเมริกาเดี๋ยวขออนุญาตมอสเข้าหลังเวทีได้ไหมคะ
อ๋อโอเค โอเค ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
เอาละพวกพี่เขาอนุญาตให้มอสเข้าหลังเวทีนะขอบคุณค่ะ เฮ้ย เขายังมีฉีดน้ำด้วยอ่ะกล้องไหวปะวะ กล้องตัวเท่าไหร่วะ กล้องตัวเท่าไหร่ ลงแต่ งั้นเดี๋ยวใช้ไอโฟนถ่ายแทนได้ปะ กล้อง หลบแทบไม่ทันอ่ะเมื่อกี้หลบทันปะไม่ทันเกือบไม่ทันทันปะ
โดนไม่เป็นไร
โอ้โหโดน โอ้โหเซ็กซี่ทั้งนั้นอ่ะเป็นของพี่แจ๊ดอ่ะ
สีค่ะ KFC กระตากระตา
เขาก็มีท่า
เหมือนกันค่ะ แฟนเหมือนกันค่ะ
อ้าว FC พี่แจ๊ดหมดนะแต่อันนี้ออกช่องมอสลา แฟนคลับพี่แจ๊ดแต่ละคนนี่คือนะแซ่บๆทั้งนั้นอ่ะ ดูชอบชุดนี้ อ่ะไหนอันนี้ตีมอะไรเนี่ยตีมอะไรนี่
เวลาผู้ชายเมาได้แบกผู้ชายกลับบ้านเลย
เอามันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่แฟนคลับแจ๊ดเขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเลยเนี่ย
มาดูยังโอมค่ะแต่ว่า
เอามาดูยังโอมอะไรนะขออีกทีมาดูยังโอม
มาดูยังโอม มาดูยังโอมแต่ว่าแต่กลายเป็นพี่แจ๊ดแต่ก็ไม่เสียใจนะคะ
เอ้ยเอาพูดความจริงเราก็พูดความจริงพี่แจ๊ดดูอยู่เอง
ขอโทษพี่แจ๊ด มาดูยังโอม
ขอบคุณค่ะ แฟนคลับพี่แจ๊ดมาเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารอใกล้ๆแถวข้างเวทีนะคะเผื่อพี่แจ๊ดมาเราจะได้แบบเข้าไปบุกชาร์จตัวเลย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ เอาชน พี่แจ๊ดมาสักทีเถ นี่เริ่มเอียงแล้วนะอันนี้อะไรหมูนุ่มหมูนุ่มรสเผ็ด
ค่ะหมูทอดสามรสนะคะ
นี่
อร่อยทุกรสเลย
แล้วแม่ค้าอร่อยไหม
แม่ค้าอร่อยค่ะ
<laughs> เอานี่แหละเอานี่แหละเพราะว่าอยู่ LA ไม่ค่อยได้กิน ขอบคุณค่ะ50 บาทนะประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 เหรียญปลาหมึกไข่ก่อนที่จะไปเจอพี่แจ๊ดมอสต้องขอปลาหมึกไข่ก่อนแล้วกันนะ และอากาศวันนี้น่าจะเกือบ40พี่อยากจะบอกว่าอาหารเยอะมากมีทะเลดองกล่องละ100เองอ่ะ พิษณุโลกยังไหลอยู่นะจ๊ะ
น่าจะมา4 ทุ่มนะคะ
ไม่แล้วเรายืนถูกที่ใช่ไหม
จะตรงนี้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราลุยกันเข้าไปหลังเวทีค่ะ
พี่คีบอกว่าเขาจะมาตรงนี้เชียร์ ทุกคนตอนนี้มีรถตู้มาไม่รู้ใช่พี่แจ๊ดหรือเปล่า อ่อนสมจิตอ่อนสมจิต ไม่ใช่เหรออ้าวรถใครอ่ะ อ้าว อ้าวนักดนตรีแต่เห็นข้างหลัง JSPKK นะคะเสื้อ เฮ้ยคันนี้เปล่าคันนี้เปล่าทุกคนคันนี้เปล่า ไม่น่าใช่นะ อะไรนะ
นักดนตรีมา2 คันครับ
อ้าวนักดนตรีมา2 คันอ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณครับครับ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
โดดให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม เตรียมตัวฮะ โดดโดด
กล้องไหนกล้องนี้ ถึงว่าทำไมเดินมาแล้วตัวหอมนี่มาจากมาดามฟินน้ำหอมนะ อ่ะกลิ่นเหงื่อด้วยเราอะ มาดามฟินกลิ่นใหม่ปะเนี่ย อ๋อ โอเคครับ พี่แจ๊ดดูไว้นะอันนี้แฟนคลับมอสนี่แฟนคลับมอส อันนี้แฟนคลับมอสลานะแนวนี้ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณครับ แล้วนี่มีกลุ่มแคมปิ้งกันเหรอ
ชื่อกลุ่มมิดแคมป์ครับผม
แล้วปกติไปแคมปิ้งกันที่ไหน
ก็แล้วแต่นะครับจะภูถ้าพี่โลกกับภูหินมั่ง จะอยู่โซนภาคเหนือ
เราอยากจะให้แคมปิ้งในประเทศไทยอ่ะมีปรับปรุงอะไรบ้าง
เรื่องที่จอดรถ กับพวกสถานที่ที่แบบเข้าไม่ถึงอะพี่
แล้วห้องน้ำทุกอย่างโอเค
ใช่ ห้องน้ำโอเคครับถ้าอุทยานโอเคเลยใช่ครับอุทยานดีอยู่แล้วครับพี่ในตัวภาคเหนือตอนล่างกับภาคเหนือดีอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค เรื่องเส้นทางเนาะเผื่อจะขับรถไปเพราะว่าทุกคนจะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆโอเค
ครับเส้นทาง ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ฮัลโหลไอ
กำลังเข้าที่งานนะครับ
พี่แจ๊ดมาแล้วพี่แจ๊ดมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยคันนี้แน่เลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะรอดูนะว่าถ้าพี่แจ๊ดเห็นมอสตัวจริงอ่ะแล้วเขาจะจำมอสได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ เราเป็น FC คุณนะ
ผมว่า FC คุณ
เฮ้ย แล้วเราก็ได้เจอนะ
คิดอยู่แล้วนะว่าเขารู้ว่ามอสคนพิษโลกดูจนลูกจนเมียถามอ่ะ
แล้ววันนี้
ไม่เพราะปกติอ่ะเป็นคนไม่ค่อยดู YouTube
ฝากแล้วพี่ของฝากขอมอบให้หน่อยได้ป่ะแป๊บนึง
ฮะ ได้
ขอของฝากหน่อย
โอ้ FC เลยเนี่ย
ที่ตากล้องฝากบอกเขาไม่ได้มาด้วยเขาบอกว่าเขาเป็น FC คุณแจ๊สคุณแจงน้องแตงไทยนะ
เอาเหรอ ขอบคุณมากขอบคุณมากเอาอะไรมาให้อ่ะ
พี่โลมันก็ต้องมีกล้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
ของกล้วยหน่อย
อ๋อ โอ้โห
ของกล้วยเลยอย่างหนักเลยนะ
ขายเหรอ
ขาย
อยู่อเมริกาขายกล้วยน่ะ
ก็มันช่วงนี้ข้าวของมันแพง อันนี้เป็นเสื้อมอสลาให้นะครับ
ไหนฮะโอ้ใส่เลย
อ๋อ ฮะใส่ได้เปล่า
ฮะ
ฮะ
ใส่ได้สิกูมีแขน
เฮ้ย
ขอบคุณมาก
เอ้ย
เฮ้ยผม FC คุณจริงๆจริงๆจากใจ
โอ้ยขอบคุณมาก
ไม่เห็นแล้วว่าไอจีอะมอสกลับมาพิโลกแต่ชอบจริงชอบจริง
นี่น้องไอที่ร่วมสุมหัวกับเราแจงไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มา
อ๋อ
ติดแขกไต้หวัน
อ๋ออยู่ก็เดี๋ยวเราก็ไปรับช่วงต่อ
ไม่แล้วเพราะแขกหลายคน
อ๋อเราเอาเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวโอเค
เท่ากัน
อ๋อพี่แจ๊คตอนนี้พี่แจ๊คทำเสื้อด้วยใช่ป่ะพี่
เนี่ยใช่
ไหนเสื้อ
หมดเลย
เฮ้ยเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อ๋ออาจารย์ไอเจมาให้แล้ว
เอ
เอาไปเลย
อ มีก่อนเดี๋ยวใส่เดี๋ยวเราใส่เลย
จริงไม่เคยดูน้อยมากไม่ได้ค่อยดูใครนะ ดูตอนโควิดนั่นแหละถ้าไปอเมริกา
ไปเจอกันนะ อะไรเฮ้ยทุกคนถ้าไปอเมริกา LA นะเจอกัน
ไป
อ่ะ
กลับมากี่วัน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้ากรุงเทพแล้วเดี๋ยวประมาณวันที่8เดินทางกลับ LA ไปด้วยกันไหมล่ะ
แต่มีแผนจะไปอยู่มีญาติแจงเขาอยู่นู่น
อ๋อ
อยู่ LA
อ๋อเหรอเอ้ยแจ๋วเลย
ใช่แล้วก็ทีเนี้ย พอโควิดเดี๋ยวก็เลยไม่ได้ไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับ
โด่งดังครับโด่งดัง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ เช่นกัน ดีใจจริง
มาก
ขอบคุณมากของฝาก
นะเดี๋ยวไงไดเรกกันหากัน
ได้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
thank you
ครับ
เดี๋ยวกันนะครับฝากช่องมอสลา101ด้วยฮะ
อ้าวฝากช่องแอดคุณแจงด้วยนะครับผม
FC ครับผม
ครับ
เดี๋ยวถ้าไปอเมริกาเจอกันนะมอนะ เดี๋ยวเที่ยวมาเดี๋ยวกลับ
โอเคฮะเดี๋ยวอยู่ดูคุณเลยเดี๋ยวเราจะไปยืนข้างบนเลยเชียร์คุณนะ
ได้ เดี๋ยว
support
นะเดี๋ยวเตรียมตัว
ใครที่เป็น FC บอกว่าอยากให้มอสเจอกับแจ๊สคือวันนี้เราเจอกันแล้วแล้ววันนี้ เราก็เป็น แจ๊สสปุ๊กนิกมาปิงยองกุ๊กกุ๊กมอสลา101อ่ะแฮชแท็กกันไปแล้วกันนะโอเควันนี้ mission สำเร็จแต่ว่าเราจะดูแจ๊สเล่นคอนเสิร์ตต่อแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตพี่แจ๊สแล้วกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะสวัสดีค่ะ
ดูอยู่นะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้นี่พี่แจ๊สให้หมวกมาด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเราเป็น FC ไง กระเป๋าอย่างเท่อะใส่ ของเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอดูมือนักสู้พิโลกเลยเว้ย สังกะสี คนโอยกะสิทังทังว่า ผมชอบแทงมวย ผมชอบแทงหวย ผมชอบแทง วันนี้มี คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ผมติดตามแค่คนเดียวเลย ครับผม เขาเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เขามาเซอร์ไพรส์ผมด้วย ขอเสียงให้มอสลา101หน่อยเด้อ
มาเจอแจ๊สเซอร์ไพรส์ใครเซอร์ไพรส์ใคร
ให้ใจคือเพลงบรรเลงลงไป ว่าชนฉัน มากมายหัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า ผมไม่คิดเลยนะว่าชีวิตผมจะมีวันนี้ ต้นทุนผมฐานะปานกลาง เราอาจจะเหนื่อยไม่เท่ากัน ไอคนที่เหนื่อยมากมันก็พูดได้ โอ้ยเฮียเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย ทุกคนมีความเหนื่อยเหมือนกัน ทุกคนอยากสำเร็จเหมือนกัน แต่ต้นทุนแตกต่างกัน ผม มีความฝันไม่ต่างอะไรกับทุกคนบนนี้เลยนะครับ
พี่แจ๊สก็อยากจะให้พี่แจ๊สเห็นนะคะว่าที่พี่แจ๊สประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็เพราะตัวพี่แจ๊สเองนะพี่แจ๊สเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเป็นตลกที่เก่ง แล้วก็เป็นนักร้องที่ดี แล้วเห็นไหมว่าแฟนคลับพี่แจ๊สเยอะมากๆ แล้วก็ไงมาก็ดีใจนะ ก็ยังไงก็สนับสนุน support กันนะ ก็ขอให้พี่แจ๊สประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะคะแล้วถ้ามีโอกาสเราก็จะได้เจอกันที่อเมริกาจ้ะวันนี้ขอบคุณมากที่ได้เจอกันดีใจจริงๆดีใจจริง
ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับ ขอบคุณจากใจ
ตอนนี้ก็เสื้อสองชั้นร้อนมากค่ะ มา ถ่ายรูปไหม มา
เวนี่ happy แล้วครับ
อ๋ออยู่แถววัดใหญ่ เอ้า พี่คนพิโลกเหรอเนี่ย เอาพี่คนมีโลกเอ้า เป็นทหารเหรอ เป็นทหาร นี่วันนี้ทหารมาดูพี่แจ๊บ
คอยนี้